สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามฟาร์มลูกกุ้งเมืองเหน่อนะครับ วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาดูพฤติกรรมนะครับของ กุ้งก้ามกรามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกกุ้งก้ามกรามนะครับ นิสัยกุ้งก้ามกราม ค่อนข้างดุนะครับ แล้วก็เป็นนักล่านะครับเนี่ย นะฮะ กุ้งที่โดนแทะอยู่นี่ก็คือเขาเพิ่งลอกคราบใหม่ๆนะครับเนี่ย นี่ครับยังอ่อนแออยู่ นี่ฮะ เพื่อนมารุมนะฮะเนี่ยครับ คราบติดเลยนะครับเนี่ยเขาแทะอยู่นะครับเนี่ยพยายามสลัดฉีก ให้เนื้อขาดนะฮะ เกษตรกรท่านใดถ้าเกิดเราปล่อยกุ้งนะครับ ถ้าปล่อยจนหนาจนเกินไปนะครับ ตัวเราจะหายนะครับ ตัวกุ้งมันจะหายไปนะครับเนี่ย เพราะเวลาตอนที่เขาลอกคราบเนี่ยเขาต้องใช้ระยะเวลาในการสร้างเปลือกนะครับ ร่างกายเขายังอ่อนแออยู่ เนี่ยลุมเลยเห็นไหมพยายามว่ายหนีเพื่อนนะครับเนี่ย ไม่งั้นเดี๋ยวโดนเพื่อนแย่งนะครับ ไปแล้วครับ อัตราที่ อาจารย์หลายๆท่านบอกนะครับ ได้บอกเล่าให้ผมฟังก็คือเขาบอกว่า กุ้งก้ามกรามเนี่ยเลี้ยงเนี่ย1 ตารางเมตรไม่ควรเกิน4ตัวนะครับ1 ไร่ก็ 1,600 ตารางเมตรนะครับ ก็ เกษตรกรก็ลองไปคูณดูนะครับว่า มันเหมาะสมประมาณเท่าไหร่นะครับ หรือยิ่งบางกว่านั้นยิ่งดีนะครับ เพราะว่า ตัวจะไม่หายนะครับ ขุนๆไปนะครับ ตัวมันไม่หายเราก็ทำให้ต้นทุนในการ ผลิตเราต่ำนะครับ ค่า FCR เราก็ไม่สูงมากนะครับ มันก็อัตราแลกเนื้อดี ตัวกุ้งไม่หายนะครับ เกษตรกรก็เลี้ยงก็ มีผลกำไรเยอะนะครับ อิ่มแล้วนะครับ เปลี่ยนนะฮะ เห็นไหม ตัวนี้อิ่ม ตัวนี้มาต่อนะครับ ถ้าอยู่ในบ่อแล้วจะเหลืออะไรนะครับ นี่กัดซ้ำครับ สังเกตดูได้ว่าเขาไม่เคยปล่อยเลยนะครับ แล้วมีการแย่งกันด้วยซ้ำไปด้วยครับ เห็นไหมฮะ สองตัวรุมแล้วเห็นไหมครับ เนี่ยในบ่อดินก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ไม่แตกต่างนะครับ ยิ่งพอเขาโตขึ้นมานะครับ ยิ่งมี วัยเจริญพันธุ์แล้วด้วย มันยิ่งมีการหวงถิ่นหวงตัวเมีย ตัวผู้สู้กันตัวเมีย ลอกคราบตัวผู้ผสมพันธุ์ ตัวผู้ลอกคราบตัวเมียกินอย่างเงี้ยครับ ตัวก็หายไปเรื่อยๆนะครับ มันก็ทำให้เราเสี่ยงกับการขาดทุน ครับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจที่อยากจะปล่อยลูกกุ้งนะครับ ก็ติดต่อทางฟาร์มเราได้นะครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ